โอเค ก่อนจะเข้าคลิปขอวนเล่นหน่อย ก็คือปกติใช้ไอ้ CapCut PC ตัดใช่ไหมแต่ว่ารอบนี้เปลี่ยนมาใช้ไอ้ DaVinci Resolve ตัด คลิปมันเลยดูยังไม่ค่อยมีฝีมือกับอันนี้เท่าไหร่ แล้วก็ ไอ้ใช้ไอ้ตัว capture ของตัวคอมมาเลยไง มันเลย ไม่ดีเท่าไอ้ UBS Cam แต่ว่าขี้เกียจดาวน์โหลดมาแล้วไง เพราะว่าแค่ดาวน์โหลดไอ้ DaVinci Resolve ก็ต้องไปนั่งอัปเดต NVIDIA แล้วก็งงกับนี้ต่อไง ขี้เกียจดาวน์โหลดแล้ว แล้วก็นานๆทีใช้ไลฟ์สดใน YouTube ไงจริงๆ ปีเดียวใช้แค่ครั้งเดียวไงเลยคิดว่าเออไม่ต้องดาวน์โหลดมาดีกว่าเพราะมันได้ใช้คุ้มไง แล้วก็อะไรอีกวะเออไม่ค่อยจริงๆไม่ค่อยจริงๆส่วนมากก็มาตัดมีมเหมือนเดียวเลยยังไม่มีฝีมือแบบตัดคลิปยาวขนาดนี้ไง ไอ้แบบเนี้ยจริงๆแม่งเป็น Arknights Rip Off อะจริงๆอ่ะ กูตั้งชื่อให้แม่งว่าคือไอ้ Arknights เวอร์ชันปอยเปตดิเฮีย Arknights เวอร์ชันปอยเปต เออแต่ว่าลองมาเคยเข้าไปเล่นนิดหน่อยลองเล่นนิดหน่อยเพราะว่าเห็นชื่อมันดูแปลกตาดีนะแล้วลองพิมพ์ Arknights Roblox เล่นๆเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้เป็นชื่อเก่าของมัน อ่า มันจะเป็นชื่อเก่าของมัน ไอแต่ว่าปัจจุบันจะหาชื่อนั้นไม่เจอไงเพราะโดนแน่นอนโดนตั้งชื่อมาแบบเนี้ย โดน Roblox แบนแน่นอน ผมเขาเลยเปลี่ยนชื่อไม่ดีโดน Roblox ไอวอร์มไปก่อนไงเลยน่าจะเปลี่ยนชื่อเดาไว้นะชื่อนั้นก่อนมันจะเป็นแบบนี้เลย ขออนุญาตดูรายละเอียดเล็กน้อยก่อนเข้าเกม อันนี้แน่นอนคำเคียวนี่โดนแน่นอน เออ รู้สึกแบบ เฮีย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เอมิยะเวอร์ชันหลบลิขสิทธิ์ ไม่ให้ feel แบบเอมิยะเออ เอมิยะหลบลิขสิทธิ์อะ เอออันนี้มันให้ feel ไม่รู้ดีเป็นภาพให้เป็น art เฉยๆถูกไหมอ๋อ วิโทอิลิกเกิดเกี่ยวในเรื่องมั้ย ในหลัก อันนี้ Murder Mystery อยู่ อันนี้เป็น fan art คุณผู้สร้างแต่อันเนี้ย อันนี้แม่งอย่างฮา เอมิยะเวอร์ชันปอยเปต เอมิยะเวอร์ชันปอยเปต คิวพอลิสฟอร์ฟันคอนโทรลก็จะมีQ และ E ไว้สำหรับไอหมุนไอโอเปอเรเตอร์ตัว R ยกเลิก Shift Show Resistance น่าจะโลอ๋อ โอ้ใช่ Resistance ก็ค่าต่างๆมั้ง Resistance ที่แปลว่าต่อต้าน แต่ว่าแต่เดาว่าน่าจะค่าต่างๆเอาวะ Skipping Back Hunter Creator Messiah Hunter ก็สร้างในหาชิบหายเหี้ย ไอ้สัสเอมิยะเวอร์ชันหลบลิขสิทธิ์อะ เอมิยะเวอร์ชันหลบลิขสิทธิ์ ชื่อ KPFF นี่มันก็ให้ feel แบบกลุ่มชนกลุ่มน้อยพม่าที่หมายนี่ ในเวอร์ชันเก่าอะตอนที่เข้าไปเล่นตอนที่ผมเข้าไปเล่นใช่ไหมเข้าไปทอนลอง test เล่นๆอะมันจะเป็น3อัน มันจะมีอันนี้ อันนี้ อันนี้ แต่ว่านานแล้วก็เลยจำไม่ได้ ส่วนแล้วก็ไอ้นี่คือ แต่ว่าตอนที่เข้าไปเล่นอ่ะคือเลือก squad ไว้แล้ว ถ้าเข้าไปเล่นตัวเวอร์ชันปัจจุบันแล้ว squad มันเลือกไว้แล้วก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะเลือกไว้ตั้งนานแล้ว จะจำไม่ได้ว่าทั้ง3อันเนี้ยมันทำอะไรไว้บ้าง มันทำอะไรเออ มันมีความสามารถในการทำอะไรไง มันใช้เกี่ยวกับทำอะไร นี่ตอนนี้เราก็เข้ามาใน map กันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะสังเกตไว้ว่าแม่งเปลี่ยนไปโคตรเยอะ เต็นท์สามมันแม่งไม่มีแล้ว เหมือนไอ้ให้ feel เหมือนอยู่ในคาเดียใน Fate อะ ให้ feel แบบมันอยู่ในคาเดียเลยอะ NPC มันทำที่อะไรกันวะ แม่งมี NPC ด้วยนะ อันนี้คันหน้าจากบัวขี้เปล่าไม่ใช่สองนางไม่ใช่ มันพูดอะไรของมันกันวะ แม่งฟังกันไม่ได้เลย เอามาอีกตัวอีกโอ้ เอาเข้าไป เดี๋ยว เราดูซิมีอะไรน่าสนใจอีกบ้าง เมื่อกี้สังเกตไม่ทันแต่ว่า NPC จะมีประโยคพูดคุยกันด้วยไงเมื่อกี้จะขึ้นคำอยู่ตรงเนี้ยตรงนี้มันจะขึ้นคำอยู่เนี่ยแบบเนี้ย นี่ เดี๋ยวดูซิกงนั่นกงเล่า Time to get gacha game I guess ดูซิเดี๋ยวลองดูเรื่อยๆว่ามันจะมีอะไรต่อจากนี้ไหม หรือจบแค่นี้วะ ยังไงมา อันนี้แม่งก็ Time to play gacha game และก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นกันนั้นเราก็จะไปสำรวจแมปดูก่อน นี่คือที่อะไรไอ achievement เหรอ Looking for something to do achievement tutorial เราบีทมาแล้วจำไม่ได้เพิ่งรู้ว่าคือบีท tutorial มาแล้วด้วย ไปต่อข้างบนกันเลย เสียงคุณง่วงจังวะ อ๋อที่สปา NPC มั้ง นั่นมันเดินไปไหนวะเจ๊ เดี๋ยวก่อนไปตรงนู้นกับตรงนู้นเดี๋ยวก่อนดูมันเดินไปไหนเอ้า มันแยกย้ายกันเอา อ๋อมันเข้าตรงนี้ อ๋อมันหายไป ไอ้ดำนี่ใครวะ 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 อ๋ออันนี้อ๋อ เหมือนในนั้นในเกมไงที่มันได้ดูว่าเอ็นสตูเป็นใครโอเปอเรเตอร์เป็นใครแต่ว่าถ้ามันแต่นี่คือมันจะรวมกันสามอันในกอลลี่คืออะไรวะขอดูก่อน อันนี้เหมือนอธิบายไงว่าแต่ละอันมันใช้ทำอะไรแต่ว่าเหมือนมันรวมสามอันอะถ้าในเกมเหมือนมันจะแยกกันในเกมคือมัน popularity อันนึง ไอ้แกลเลอรี่สำหรับอนิเมะอันนึงแล้วก็อันเนี้ยอีกอันนึง กูยังไม่ไปเชิญไงมันเลยยังไม่บอก เตอร์นี่กูใช้นี่ อันนี้จัดมาแล้ว ดีไซน์หลุดลิขสิทธิ์ที่หายมึงดูตา ไอ ที่หายลืมชื่อหมดแล้วตัวละครมันคืนมาก ไอ้นี่จำได้แฟง มันเปลี่ยนไปเยอะ แฟงเดี๋ยวนะ แฟงผมมันรีใหม่มั้ย เนี่ยแฟงมันเปลี่ยนไปเยอะมากคือกูเลื่อนตัวละครดูไม่ได้เยอะ มันเปลี่ยนไปเยอะจริงนี่จำไม่ได้ว่ะ อาจจะจำไม่ได้ใช่ไหมแต่นี่มันก็จำไม่ได้อ่ะ ผมแม่งชวนนึกถึงคณะใช่ไหมคณะจากบัวชีพ เมริทาน ใช่ไหมวะพอไปเจอไอ้มีมนั้นจากไอ้ CCC พอดีตอนนี้มันมีอีเวนต์เฮียนละทีนี้แม่งมีคนเล่นมุกนั้นเลยจำได้ บีเกิลไหมวะ ไม่สักตัวเนี้ยมันก็บีเกิลที่มันดูดีไซน์มันแน่มันหันข้างไม่ได้อ๋อหันได้นี่ ไอ้เหี้ยมันหาหรือลิขสิทธิ์ชิบหายอ่ะ คือไม่เอาให้รู้มันแบบ เดี๋ยว ทำไมร่างดูเหมือนมันไม่ต่างอะไรกันเลยวะ อันนี้ อ๋อ นี่บีเกิลขั้นไหนบีเกิลแล้ววะอันนี้เนื้อเฮียนี่แหละ มั้ง เมทานมันมีแค่นั้นจริงเหรอวะ อ๋อนี่กดล็อกไว้ โอ้แต่ผมสควอตกว่าเป็นไงวะ เดี๋ยวลองดูตรงนี้สิ ให้ดัง ใครวะ มึงเดินมาหากูทำไม Room listening room อ๋อห้อง I be for right now Navigating this room is empty the room over here Enter the room to play the game อ๋อนี่คือเข้าเกมยังไม่เล่นก่อนเจ๊ เจ๊ง่วงนอนชิบหาย ไปพักก่อนไป สภาพไม่เหมือนแต่กูเลยอ๋อ NPC มันก็คือทำ มันมาเดินแล้วก็แยกจากกันอะ แต่คาดีแม่งชวนถึงคาเดียใช่ไหมเลย ไม่ไปไม่ได้ไม่มีเหี้ยอะไรแล้วทางนี้ บ่าวเอ้ยไม่มีเหี้ยอะไรแล้วไปหาไอ้ดำทางนู้น ไอ อันนี้ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรไอ้ด้านล่าง achievement แล้วอันนั้นก็นั่นแหละเข้าเกม squad นี่ squad ก็ดูแล้ว squad นี่คือกูยกมาหมดแล้วนะ กูพลาดหน่อยป่าวะหาไอโอเปอเรเตอร์ไม่เจอ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บ ทำสกิปต่อขอเวลาไปสำรวจ เฮ้ยนี่ก็ โอ้ sorry sorry โอ้ อ๋อ จิตแมมซื้อนี่เอง ดู อ๋อนั่นก็เป็นซื้อผสมกาชาสรุปมึงเลื่อนได้ บอยเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยหรือนี่มันเป็นไอ้นี้ขอไหม แอสตรา ไม่ใช่ สไนเปอร์อันนี้เอสตาเซเนกา ดีไซน์มากูลืมหมดเลยดิว่าใครแม่งเป็นใคร อาสนะไอ้เหี้ยเอามาใส่ได้ไงวะ โอ้ยโหชิบหาย อ๋อเนี่ย อันนี้กูใช้ไอ้เหี้ยนี่กูใช้บ่อยแต่กูยังลืมชื่อไอ้เหี้ยแม่งนี่ไม่ได้เล่นเหี้ยนี่นานเนี่ย กูลืมชื่อชิบหายสัส โอเดซ่าเหี้ยอะไรเมืองยูเครนนะเมืองแต่ยูเครน มึงพัฒนาเกมเลยเหี้ย เท็กซัส ไอ้เหี้ยนี่กูว่าเท็กซัส กูพนันเท็กซัส แมงสาบไอ้สัสมิสเดลมีดีไซน์มึงจำได้อยู่แล้วเหี้ย ไม่ไหนวะ เออหมุนล็อก หมุนล็อกอาร์เซนอลนี่มึงใส่มาทำเหี้ยอะไร หรือมันใส่มาล้อใครในเกมวะจะมีใครในเกมล้อคล้ายอาร์เซนอลหรือไม่มีเลยกูไม่รู้Stop looking at me like that <laughs> ฟิล์มบอย56เพียง โอ้ยใส่มาทำเหี้ยอะไรวะชอบตาแม่งวะ เฮ้ย โอ้ย อ๋อ Why Lego Bandit Why Play the game ฮะ Play the game เอาได้เลยเหรอวะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยคาเซกชันเนลี่ตรงๆไอ้เนี่ย ชาวคาเซก ผู้ฐานรับจ้าง บินเอาไว้ไอเฟนกัสไว้ผมรู้มึงไม่เรียกเรียกสิด้วยก็ชอบดี โอเค W W สิว่าไอ้ควาย เอาเดินเดินบาไป เดี๋ยว เชี่ยเพย์แต่เกมก็เล่นโหจังวะ ไอ้เหี้ยขอบคุณมากไอ้เหี้ย นี่ใครวะ อันนี้กูลืมชื่อแต่กูไม่ได้เล่นในตัวที่เนี้ย ไม่ดินานๆทีจะเล่นนี่หว่าเอามาเป็นตัว support อันนี้ กูไม่รู้เหมือนกัน เฮียนี่กูไม่รู้ภาพแฟนอาร์ตที่ไหนมันขวดน้ำ ขวด ชื่อมันคุ้นๆเหมือนน่าจะร้องตัวในเกมอะชื่อคุ้นๆอยู่ ลูเซียอัมเบลล่า ไอสัตว์ ไอสัตว์ ไอสัตว์เอ้ย ทำไมทรงผมกูนึกถึงเรื่องใหม่เลยวะ ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่อันเนี้ย ตัวละครตรงนี้ก็บอกว่าลายเส้นแบบนี้ใช่เลยเหี้ย โอเคแพ็ค อัมเบลล่า มันน่าจะล้อสักตัวในเกมอ่ะอันนี้ก็เหมือนกัน ลูเซีย แล้วกูคุ้นๆว่ามันคุ้นตลอดอ่ะ ลีน่าแล้วมันจะใส่สวิตเกมมาทำเหี้ยอะไร วิชเดลเดี๋ยวลองจัดอันนี้ก่อนซิวิชเดล วิว สไนเปอร์มาขาดคนขาดดินมาน้องเบ้าเอ้ย วางไว้ไหนเดียวยินแม่มึง ขาดก้นขาดก้น อ้ายขาดก้นนี่ วางไว้ คู่ปี เซตโอเปอเรเตอร์อ๋อนี่เซตน่าเป็นเซตแล้วมั้ง ดูซิมันมีอะไรเหลือไหม น่ามีหายแล้ว กูแม่งอยู่ใน backroom ไอ้เหี้ย backroom เลยสัตว์ทรงนี้มัน backroom ยัดเพลงอักใน NPC อะไรสักอย่าง N min in อะไรสักอย่างของแม่งเข้าไปอ่ะ อีก5 บูสกิสมาตายรัสกิบดีสกิบดีบูสกิบดีจริงๆมันไอห้องนะไอห้องนั้นมันควรจะเด่นกว่านี้มันควรจะเอาห้องเนี้ยมาไว้ตรงนี้ หรือนี่เป็นลิฟต์วะแต่เข้าแม่งก็ไม่ได้ด้วยจริงๆมันควรมาใช้ตรงนี้เลยเว้ย เตล ไปชุมเอ็ดเยสเดินด้วยกับเขาเลยสัตว์แม่งสาบ ไอ้แม่งสาบ โอเคงั้นตัดตรงนี้เพราะแม่งไม่ได้มีเหี้ยอะไรนอกจากเดินเป็นแบ็กรูม จริงๆจะว่าไปกูโง่แหละจริงๆมันจริงๆแม่งโดนกดมาตรงนี้ได้เลย เนี่ย ไปหาเนี่ยไปเพย์กับอันนี้ได้เลย ไปบัวอาชีพกับอันนี้ได้เลย แล้วก็เนี่ย มาซื้อไอ้นี่กับไอ้นี่ได้เลยไอ้ถือ เอาไปไหนแล้ววะนี่เดี๋ยวไปหาเจ๊ขี้เซากัน มาจัดสักหนึ่งง่าย จัดสักหนึ่งเป๊กไป เป๊กไป พิกโอบาเลเจียอ๋อ 1 2 3 ลองแมป อ๋อดีเอทนิวโรดิเนียน2โอเค ปิดอ๋อนี่ตั้งค่าห้องแขนกูบังไงเนี่ย รูมนิม ซิกมา56 แม็กเพลเยอร์หนึ่งพอพวกกูเล่นอยู่คนเดียวแบบผีแบบล้างแล้ว พาสปอร์ตสกิปปี้ดีซิกมาไป ตัดเลยน้องบ่าวโอ้ยยึดแม่งยึด ดีกองหมู่บ้านประชุมมา ใหญ่ลีตีกองประชุมชาวบ้านกันมาชุมนุม มาไอ้ที่สตาร์ดีวะ มึงตาร์เด ไปแล้ว มาสตาร์ท3 2 1กูเล่น Arknights มาแล้วกูไม่ต้องดู tutorial หรอกว่าแม่งทำไงอ่ะ แต่เคยจำได้ว่าเฮ้ย กูตก map เฮ้ยเลี่ยตุนนิสลามบ้าเกีย ไม่เอามึงอย่า เป็นเวอร์ชันนี้อ๋อนี่อ๋อนึกถึงไอ้ซูมซีซีที่มันจะ add ความโหดของศัตรูได้อะใช่ไหมว่าซีซี First up to map เอา skip first to wave ไม่เอากูไม่เอากูกาก ไอ้สัตว์ตอนแรกบอกมีประสบการณ์ตอนนี้บอกกูกากซะ ready ไปเลยไปน้องเบ้า โอเปอเรเตอร์มีอยู่แล้วไม่ต้องเสือก โอเค3แอสเซทลิงไม่ได้ไม่ใช่ ค่าเกมกูจำไม่ได้มัน ไอ้อะไรวะ นี่ค่าเกมหลักกูจำไม่ได้เดี๋ยวค่อยเอาแปะมาใส่แล้วพวกตัวละครอะไรที่มันผิดๆเดี๋ยวกูค่อยแปะมาใส่ชื่อตัวละคร เฮ้ยเฮ้ยใส่ไงชิบหายอ้อ ชิบหายชิบหายมา หนีตอนนี้ โอ้ชิบหายพ่อมึงตาย ใส่ไม่ทันหยิดมาหมอ ใบอยู่ไหน หมอเอาโอ้ยตายหาแล้ว กูเล่นไม่เป็น อ๋อกูก็โง่เนาะ ตายหาไปหนึ่ง นัดเข้าหนูนัดหนึ่ง เอาไอ้ ดีเกิลอันนี้ไปนั่งไป1 2 3ไอ้นี่ไป buff แล้วกันนะแต่ buff ตอนเกมหลักไม่ค่อยได้ใช้ buff เกมหลักไม่ได้ใช้เลยอะ ฟองดิสทีม100เอสเอาไปให้ผมเล่นตาส่งนิ่มน้องเบาเอ้ย ลาเต้ไอ้เหี้ย เออกูว่าไปกดชิปคือเหี้ยอะไรวะ เอ้า อะไรวะ กดชิปคือตรงไหนแล้ววะ อ๋อโชว์ stat โอเคเดี๋ยวกูค่อยไปแปะตรงที่ mark ไว้ อ๋อทำไมมันค้างไว้อะ ส่งโจรแก๊งขวานซิ่งไอ้เหี้ย ยิงดาบซิ่งมา ก็แต่มันเร็วกว่าเกมหลักกูตกแมปอีกแล้วไอ้เหี้ย โง่อย่างแน่ โจรเข้ามาหนึ่งไอ้นี่ลบเข้ามา-1 wave 3เฮียเอ้ยมันจะ infinite ไหม อ๋อ9 wave Mercenary Fighter พวกคาซาที่มาแล้ว อันนี้อะไรกูนึกถึงไอ้โตเกียวรีวิเจอร์อะ เก่งดาบซิ่งนี้เอี้ยไอ้สัตว์ดูระเบิดตุ้มตาม โอ้ชิบหาย สิ่งนี้โผล่มาแน่นอน Reserve Guardian ตรงอื่นกันได้แต่ตรงนี้กันไม่ได้ โอ้ รับกัน โอ้ชิบหายฮิวเข้าไม่ถึงนี่ โอเค29 วิพ่อไม่ใช่29 วิ เปลี่ยนฮิวมาไว้ตรงนี้ ไม่สิ ตรงนี้โอเคตรงนี้ ฮิวก็แตกไอ้สัสแพ้แน่มึง อันนี้กลับมาเล่นนานเล่นโง่จังวะอีเหี้ยโดนไอ้สัสโดนนั่นก็มาอีกโหมึง เอาไปให้พ่อมึงเล่นนะ พออย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายเออดีนั่นเกมนี้มันแหลกเฮ้ยเน่งมันอึดไม่ใช่แหลกโอ้ด่าซะยับเลยอ่ะ โอ้มึง ชิบหายเรื่องหมุนนี่สัตว์ มันเข้าไปเลยเออ เดี๋ยว active skill warm up ability มาก วีวิเดลวิเดลโดน ไปไป ตัวเกมหลักกูไม่ได้อย่างไรกูต้องได้จากในเกมนี้แหละเหี้ย support ไม่มีว่ะ ตัวไหน support แล้ววะ reserve guard reserve vanguard support ไม่มีชิบหาย sniper วี caster นี่ caster ไอ้เหี้ยโหดแท้มต่อยกับมันไปเลยยาวๆ เดนี่9ตรงนี้เป็นจุดล่อเป้าแน่เลย เอามา มาตรงนี้ก็แล้วกัน ไอ้เหี้ยกูว่าทำไมมันโหดจังวะ กูตกมาเป็นร้อยรอบแล้วไอ้เหี้ยโอ้โห หลุดไปแค่โล่เดียวเหี้ย โล่สองโล่เลยเหี้ย โล่เดียวโล่เดียวเกือบแล้วมึง อ๋อ มันอัปเดตอย่างนี้ไอ้ มันตรงนี้ยังหยุดเลย ทานเวท ทานเวท damage ป้องกันฮะ ไฟแตกไอ้เหี้ย โล่แตกโล่แตก บีเกิลแตกใช่ไหมวะ กูหลอนไปเรื่อย ไอสัตว์แก๊งเจ้าทาโร่ ไอเหี้ยแก๊งเจ้าทาโร่มึงใส่ชุดหรือแม่งก็ใส่ชุดมาเป็นแบบ villain My Hero ไอ้เหี้ย villain แถว My Hero Academia แตกนะครับ แตกตายตาย ตาย ชิบหายไม่ได้เล่นนานชิบหายแตก ตายเหี้ยตายโอ้ย ว่ากูเล่นโง่ชิบหายเหี้ย เฮ้ยทำไมไอ้เหี้ยนี่เอาทัน คนสุดท้ายYou win No more money or win better because โอ้มึงอัปเดตกระดูกเนี่ย แล้วมันไม่ให้เงินกูด้วยนะอย่างโอ้ตาย because สุก value SB สุกอ๋อค่ากะโหลก มึงต้องไปเพิ่มไอ้นั้น โอ้โหหัวแจ๊ อันนี้แหละเพื่อนมีประสบการณ์อย่างกูยิงตายไปเลย กูว่าไม่จะโหดกว่าเกมหลักอีก โอเค โดยรวมก็ สนุกใช้ได้อะแต่เหมือนยังขาด balance อะไรไปอย่างอะ รู้สึกเหมือนตัวเกมมันน่าจะกำลังพัฒนาอย่างเงี้ยเพราะตอนแรกถ้ามาดูมันจะเป็นแคมป์3อันแล้วทีนี้มันกลายเป็นไอ้นี้มาแบบไอ้อย่างเงี้ย แบบ แบบแนวยังไงแบบเป็นแบบเต็มแบบอารมณ์คาเดียใช่ไหมเหมือนกำลังพัฒนาอยู่ไง ยังพัฒนาไม่เสร็จทีเดียวเรามาดูแบบอื่นหน่อยสิแต่ดูที่อ๋อ ไอทีเนี้ยไอทีนี้ที่ลองเล่นรอบที่แล้วแต่จำได้ว่าตอนนั้นที่เราเล่นลองเล่นรอบที่แล้วขบอดมันวิ่งเร็วมากนะครับผมตั้งตัวไม่ทันเนี่ยกูเลยออกเกม ลอนดอนเนียมนี่นึกถึงอะไรวะ คิดไม่ออก แต่สตาร์เลสซีนี้ให้ได้ feel นึกถึงด่านเรือด่านเรือในเรื่องไอ้ด่านเรือที่นั่นเนี่ย cancel เอฟพีอ่ะใครทำไมมันดิ้งเดี๋ยวการันเนี่ย ดิ้ง อ๋อ special deal we operator list cost of ดีลพิเศษ จ้าง เอ้า เงินเหลือเท่าไหร่ เอ้าสเปเชียลเดียวมันก็ได้เลยนะ อันนี้คือมาเล่นรีวิวเฉยๆให้ฟังนี่ที่เกียจเล่นต่อละแต่สนุก ถ้าใครอยากลองเล่น Arknights ไม่เชิงลองเดี๋ยวต้องไปลองตัวเกมหลักแต่ถ้าแบบมึงแบบที่ จิกหลุด Arknights ไม่ได้ก็นั่นแหละ มึงลองมาลองเล่นดูได้แบบเผื่ออยากรู้เรา ลองสัมผัสแนวนี้ไงแต่ว่ารู้สึกว่า balance เกมหลักมันจะดีกว่าอยู่แล้วไง เกมนี้เหมือนขาด balance ของ balance ให้แบบ มันให้ผู้เล่นมันยังไงวะจะอธิบายยังไงดีวะมันขาด balance ให้ผู้เล่นมันเทพขึ้นอะ ไม่ให้บทมันโหดขึ้นอะให้บทมันโหดขึ้นไปหน่อยไง บทมันโหดเกินไปนิด แล้วก็อยากให้มันมีบทไม่ได้เหมือนเกมมันคูณ2นะเพราะเหมือนเขารู้ว่าผู้เล่นส่วนมากมันคูณ2แล้วส่วนนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็อะไรกันดีวะ เดี๋ยวคุณนึกก่อน มันก็ ให้คะแนนโดยรวมจาก Arknights หลักใช่ไหมที่ Arknights หลักก็นั่นแหละ7 เต็ม 10ไม่7 เต็ม 10 7 เต็ม 10อะ7 เต็ม 10ถูกแล้ว ค่อนข้างดีค่อนข้างดีแต่ยังไม่สมบูรณ์แต่ยังไม่สมบูรณ์ถึงขั้นแบบ masterpiece หรือดีเยี่ยมยอดหรือดีเลิศอะไรขนาดนั้นแต่แบบมันดีอ่ะค่อนข้างดี ไม่ใช่ดึงค่อนข้างดีอ่ะแต่คือแบบดีอ่ะดีพื้นฐานเลยอ่ะ7 เต็ม 10นี่ โอเค สำหรับใครที่อยากลองเล่นก็นั่นแหละลองมาเล่นได้ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ ให้ใน Facebook กับไอ้ YouTube